สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ครับ และวันนี้อยู่กับเกม Nft ที่มีชื่อว่า Monster Clan เกมนี้เป็นสไตล์ที่ทำให้คุณรวบรวมสะสม monster ของคุณนะครับ เอาไปพัฒนาอัปเกรด แล้วก็ไปต่อสู้ครับ ฟังดูเหมือนเกมอื่นทั่วไปใช่ไหมฮะ แต่เกมเนี่ยมีฟังก์ชันที่ add on ขึ้นมา คุณสามารถเอา monster ไปผสม potion ก็ได้นะ มีระบบ Land Island มีระบบ Monster Cave ขึ้นมานะครับ อะไรที่น่าสนใจสำหรับเกมนี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมตัวเกมเฉยๆฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วก็เพจ Facebook Playalot ด้วยครับ เพื่อที่ได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม Nft นะ เกม Monster Clan ครับ ถ้าฟังดูปกติเนี่ยก็จะเหมือนเกมทั่วไปใช่ไหมฮะ จุดเด่นของเกมนี้อยู่ที่ partner ครับ ผมพาไปดู partner เขาก่อนแล้วกันนะครับ นี่คือภาพหน้าตาของ partner เขานะครับ เรียกว่าเยอะเลยนะ เยอะมากเลยแล้วกันนะครับ ก็แตกต่างจากเกมอื่นๆนะครับ ที่สมัยนี้โผล่มาจะมี partner อยู่แค่ หนึ่ง หรือ สอง เจ้าเท่านั้นนะครับ แต่ Monster Clan มี partner เนี่ยเยอะมากนะครับ รวมไปถึง Audit เรียบร้อยนะครับ โดย อาร์ ดี Auditors แล้วก็ Hacken ครับแสดงว่าในส่วนของ partner กับในส่วนของ Audit เกมนี้ผ่านแล้วนะ ไปดูโซเชียลมีเดียเขาก่อนแล้วกันนะครับ Twitter นะ Monster Clan Twitter เริ่มเมื่อกรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ผู้ติดตาม หกหมื่นเจ็ดพัน คน นะและในตัวของ Telegram ครับ ก็ หกหมื่นหกพัน นะครับ ไม่แตกต่างกับ Twitter มากนักเนอะและก็อยู่ใน rate ที่เรียกว่าคนติดตามเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ใครสนใจสามารถเข้าไปติดตามข่าวสารได้นะใน Twitter ของเขานะครับ Monster Clan คืออะไรครับ รูปแบบพื้นฐานของการเล่นของเขานะ หรือ mechanic ของตัวเกมนะครับ คุณสามารถเก็บรวบรวมตัว monster ของคุณได้นะครับ สามารถ create ตัว monster ตัวใหม่ๆ หรือระบบที่เรียกว่า breeding ในเกมนี้ก็มีนะ สามารถ feeding monster หรือให้อาหารให้ตัวละครของคุณเนี่ยพัฒนามากขึ้น มีค่า status ที่เก่งขึ้น เอาไปต่อสู้ได้นะครับใน Battle Mode เนอะรวมไปถึงการ trading monster การซื้อขายแลกเปลี่ยนด้วยนะครับ เพราะ monster ของคุณก็คือ Nft นั่นเองนะครับ รายละเอียดต่างๆในหน้าเว็บไซต์ก็จะมีตัวรูปแบบ monster นะ ซึ่งใครที่ชื่นชอบกับภาพแบบเกมแบบนี้ก็น่าจะถูกใจกันทีเดียวนะครับ แล้วก็มีการเปิดเผยของตัว Developer เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่หน้าตาเขาเป็นการ์ตูนอยู่นะ หน้าตาเป็นการ์ตูนอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวเว็บไซต์ของเขานะ ก็ใครสนใจในเว็บไซต์รายละเอียด detail ก็เข้ามาอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ เราไปดูในตัวของ White Paper ของเขาเลยละกัน ซึ่งเขาจะเรียกว่า Grumpy Paper นะครับ รายละเอียด detail ของเขาเป็นยังไงบ้างครับ Grumpy Paper เนี่ยบอกว่าเจ้าตัว Monster เนี่ยนะ สามารถเล่นได้นะครับ Support แพลตฟอร์มทั้ง Google Play App Store รวมไปถึง พี ซี Windows และก็ MacBook โอ เอส ด้วยนะครับ ซึ่งระบบของเกมเนี่ยจะแบ่ง Monster เป็น สาม คลาสหลักๆครับ คลาสแรกก็คือ Potioner หรือคลาสปรุงยานะครับ คลาสปรุงยาคุณสามารถเอาไปปรุงยาได้อย่างเดียวนะ ตัวละครหรือ monster ในแผนกนี้เนี่ยเขาไม่สามารถไปสู้รบ พี วี พี หรือ Battle Mode ได้นะครับ คลาสสองคือ Fighter ครับ Fighter ก็คือไปต่อสู้ได้อย่างเดียว เอามาปรุงยาไม่ได้นั่นแหละนะครับสองคลาสนี้ทำหน้าที่แตกต่างกันนะ แต่คลาสที่สามครับหรือคลาสที่เรียกว่า Master คลาสนี้เขาสามารถทำทั้งสองกิจกรรมได้นะ ไม่ว่าจะเป็นการปรุงยาหรือการต่อสู้ครับ ซึ่งถ้าคุณมี Monster Class เนี้ยเขาบอกว่าก็น่าจะมีมูลค่าละนะครับ เพราะสามารถทำได้หลากหลายนะครับ มีระบบ Island หรือผมเรียกสั้นๆว่าระบบ Land ละกันเหมือนเกมอื่นนะ ซึ่งเกมนี้เขาไม่ได้บังคับคุณว่าคุณจะต้องมี land นะครับ แต่มันถูกจำกัดด้วยข้อกำหนดบางตัวครับ อย่างเช่น ถ้าคุณไม่มี land หรือ Island เนี่ย ตัวละครของคุณจะมี limit limit ในการเติบโตนะ แสดงว่าค่าพลังค่า status ต่างๆของ monster คุณ ถ้าไม่มี land มันก็จะด้อยกว่าคนอื่น เวลาคุณไปต่อสู้เนี่ย คุณก็อาจจะเสียเปรียบได้นะครับ แต่ไม่ต้องกังวลครับ ระบบ land เกมนี้มีการเช่านะ มีระบบ renting อยู่ครับ ซึ่งคุณสามารถไปเช่าหรือไปซื้อก็ได้ในตลาดกลางหรือ Marketplace ครับ มีระบบถ้ำ monster นะครับ ก็คือเหมือนเป็นบ้านนั่นแหละที่จะทำให้คุณเก็บกัก monster ของคุณได้นะครับ ซึ่งตัวเกมได้บอกว่าให้ monster มา relax ซึ่งผมคาดว่าน่าจะเป็นการฟื้นจากการไปต่อสู้นะ ซึ่งสามารถฟื้นพลังงานหรือส่วนต่างๆได้นะ ต้องไปดูกันอีกทีในรายละเอียดตอนเกมเปิดนะครับ ซึ่งระบบ cave หรือระบบบ้านของ monster เนี่ยจะมี สี่ หลักสี่แรความ rare เนาะ basic ครับ จะเก็บ monster ได้ สี่ ตัว standard เก็บได้ แปด ตัว ถ้าเป็นสูงสุดหรือพรีเมียมจะเก็บ monster ได้ทั้งหมด ยี่สิบห้า ตัวครับ มีระบบ potion นะครับ potion คืออะไรนะ potion ในเกมนี้เขาใช้ breeding ตัวละครนะ ตัวนี้เลยเขาบอกว่าใช้สำหรับ create new baby monster นะครับ แสดงว่าก็ถ้าใครที่ต้องการที่จะออกลูกออกหลานตัว monster ของคุณน่ะคุณก็ต้องใช้ potion นะครับ แล้ว potion จะได้จากการอะไรครับ ได้จากการผสมครับ จากหม้อปรุงยา หม้อปรุงยาถูกแบ่งเป็นอีก สี่ เกรดนะครับ แบบ basic แบบ standard แบบซูเปอร์และก็แบบพรีเมียมครับ แตกต่างกันในเวลาปรุงยานะ แบบ basic คุณจะใช้เวลาทั้งหมด เจ็ด วันในการปรุงยา หนึ่ง สูตรนะครับ ถ้าสูงสุดพรีเมียมใช้เวลาแค่ สอง วันครับ ถ้าใครที่มีเงินเยอะก็อาจจะซื้อ หรืออาจจะเช่าก็ได้ครับ ในระบบ Marketplace นะ เกมนี้มีระบบการให้เช่าอยู่นะครับ ระบบ Feeding ก็คือการที่จะพัฒนาตัวละครของคุณ อัปเกรดตัวละครของคุณให้เก่งขึ้น เพื่อไปสู้รบในโหมด Battle หรือโหมด Tournament นะครับ ระบบ Laboratory หรือระบบ Lab เนี่ยระบบวิจัยนะครับ ก็จะแบ่งเป็น สาม หมวดหลักๆ ระบบหมวดแรกก็คือ Feeding Purpose การวิจัยเกี่ยวกับอาหาร หรือที่คุณจะสามารถไปพัฒนาตัวละครคุณได้ ระบบที่ สอง คือระบบ Potion Purpose ครับ คือระบบที่จะ create ตัวละครหรือระบบ breeding นี่แหละเหมือนเกมอื่นๆนะครับ และอันดับที่ สาม ก็คือ multi purpose สามารถทำได้ทั้ง สอง แบบนะ ก็เกมนี้ประมาณนี้นะครับ สรุปกันอีกทีนะครับ เกมนี้คุณจะต้องผสมยาปรุงยาไปต่อสู้นะครับ รวมไปถึงต้องมี land นะเพื่อพัฒนาตัวละครของคุณ แล้วก็ได้ฟังก์ชันพิเศษเพิ่มเติมนะครับ โดยเหรียญในเกมนี้ชื่อว่าเหรียญ Mons หรือง่ายๆก็เหรียญ Monster นั่นแหละนะครับ เหมือนชื่อตัวเกมแหละ Monster Clan นะครับ ซึ่งเหรียญ Mon ทำอะไรได้บ้างครับ เขาใช้ทำการซื้อขายตัว monster นะและที่สองคือซื้อขาย potion ครับ หรือ Special Feed อาหารของคุณนี่แหละ ตัวที่สามครับคือซื้อขายหรือให้เช่าตัวหม้อปรุงยาครับ อันที่สี่ซื้อขายหรือให้เช่าตัว land นะ และก็ตัว cave หรือตัวถ้ำด้วยนะครับ ส่วนสุดท้ายคือเอาไปซื้อแพ็กเกจหรือซื้อ gem นะครับ ได้แค่นี้นะ ซื้อขาย monster ซื้อขายยา ซื้อขายหรือเช่าตัวหม้อปรุงยา ซื้อขายหรือเช่าตัว land ครับ แล้วก็ซื้อแพ็กเกจ ซึ่งในเกมเนี้ยถ้าคุณไปดูไอเหรียญเมื่อกี้ที่ผมอธิบายไปนะครับ ไม่มีส่วนใดที่ได้มาจากตัวเกมนะครับ เพราะในตัวเกมคุณจะได้มาเป็นดังนี้ครับ คือ gem กับ coin ก็คิดสภาพเหมือนเกมมือถือทั่วไปฮะที่คุณไปเล่นนะ แล้วคุณก็ได้ตัวเพชรมาหรือตัวเหรียญภายในเกมมานะครับ ซึ่ง สอง ตัวนี้เป็น in game currency ครับ ตัว gem จะเป็น special currency นะ ส่วนตัว coin จะเป็น in game currency ที่คุณเล่น แล้วคุณจะได้ coin มาครับ ซึ่ง coin เนี่ยคุณก็จะใช้ในส่วนต่างๆ แหละ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาตัวละครของคุณ ในการเป็นค่าใช้จ่ายในการ create potion ต่างๆ นะครับ แสดงว่าเกมนี้คุณไม่สามารถหาเหรียญ monster จากการเล่นเกมได้นะครับ อ้าวแล้วเหรียญ monster คุณจะได้ยังไง ก็จากเมื่อกี้ครับ คุณต้องเอาตัวละครตัว potion หรือตัวหม้อปรุงยา เอาไปขายนะครับ คุณถึงจะได้เหรียญ monster มาเพื่อมาแลกเปลี่ยนในชีวิตจริงนะ อันนี้เกมนี้ฟังก์ชันนี้จะแตกต่างกับเกมอื่นๆนะครับ เพราะเกมอื่นๆเนี่ยเวลาคุณลง dungeon มา คุณจะได้โทเค็นอีกตัวหนึ่งครับ ซึ่งตัวนั้นน่ะคุณสามารถเอามา swap เป็นเหรียญจริงๆ แล้วก็มาทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนในโลกจริงได้นะครับ ตัวนี้จะแตกต่างกันนะ มีระบบเลเวลครับ ซึ่งคุณที่ลงไปต่อสู้ใน dungeon หรือโหมดของ พี วี อี คุณก็จะมี อี เอ็กซ์ พี หรือค่าประสบการณ์ของ monster มาพัฒนาตัวละครคุณได้เช่นเดียวกันนะครับ ฟังก์ชันในการที่จะสะสมตัวละครอื่นๆ หรือว่าในการที่จะซื้อขายแลกเปลี่ยน อันนี้คุณก็สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ในระบบของตลาดกลางของเขานะครับ ก็ใช้เหรียญ monster นะฮะ ก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน potion นี้ผมบอกไปแล้ว มีระบบ auction ด้วยนะ ระบบการประมูลนะครับ ซึ่งคุณสามารถเอาตัวละครหรืออุปกรณ์ต่างๆ มาประมูลก็ได้ครับ และในการ breeding ครับ คือการ generate monster นะ ซึ่งคุณจะต้องมี potion ก่อนละ หลักการของเขาครับ ก็คือการที่คุณจะต้องมีตัวละครหรือ monster สองตัวที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะ to adult นะครับ เอา สอง ตัวเนี่ย แล้วก็มี potion หนึ่ง potion นะครับ มาทำการ breeding กัน นะครับ ซึ่ง potion คุณก็ได้จากหม้อปรุงยาของคุณนี่แหละที่ทำการ mix potion มา จับทั้งหมดครับ รวบรวมไปในแลบนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็รอครับ ใน monster แต่ละตัวมันจะมีระบบของ cooldown period ด้วยนะ ซึ่งเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนะครับ และก็ค่าใช้จ่ายในการผสมพันธุ์คุณต้องเสียเป็น coin นะ coin ก็คือได้มาจากการที่ลง dungeon แล้วคุณก็ได้เหรียญมาครับ Cooldown Period คืออะไรครับ Cooldown Period คือระบบที่เวลาคุณผสมพันธุ์แล้วเนี่ยพอได้ลูกออกมาแล้วนะคุณไม่สามารถเอาตัวพ่อตัวแม่ไปผสมพันธุ์ต่อได้นะครับเขาจะมีเวลารอคอยอยู่ สี่สิบแปด ชั่วโมงครับ ส่วนนี้มีเพื่ออะไรเพื่อที่จะไม่ทำให้ตัวละครมันเฟ้อขึ้นเนาะงั้นคุณก็ breeding ออกลูกมา breeding ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับซึ่งตัวเนี้ย สี่สิบแปด ชั่วโมง คุณสามารถที่จะใช้ gem ใช้ gem ในเกมนะเอาไปเร่งเวลาอันนี้เหมือนระบบของเกมมือถือทั่วไปเลยนะครับ Cooldown Period คุณทำอะไรกับตัวละครคุณไม่ได้บ้างครับคุณไม่สามารถเอาตัวละครไปซื้อขายแลกเปลี่ยนได้นะต้องมีเวลารอคอยก่อนนะรวมถึงการผสมพันธุ์ด้วยนะครับ นะก็แสดงว่าตัวละครฟังก์ชันนี้ของเกมเนี่ยก็ทำให้ตัวละครจะไม่เฟ้อมากขึ้นนะครับ ระบบการ feed monster ก็คือระบบการให้อาหารที่ทำให้ตัวละครคุณเก่งขึ้นนั่นแหละนะและรวมไปถึงระบบการ trading การซื้อขายแลกเปลี่ยนตัวละครนะครับ Battle Mode มีอะไรบ้างครับ อันดับแรก เอ ไอ Mode ก็คือโหมด พี วี อี ที่คุณจะลงไปตะลุยด่านนั่นแหละ แล้วก็โหมด พี วี พี ครับ ตัวนี้เหมือนกับเกมอื่นๆเลยนะครับ แล้วก็ระบบทัวร์นาเมนต์ แล้วก็ Clan Fighting หรือระบบกิลด์ที่กำลังจะมา แต่ยังไม่มานะตอนนี้นะครับ Tokenomics ของเขาเจ้าเหรียญ Monster ครับ มีทั้งหมด supply หนึ่งร้อย ล้านเหรียญ Monster นะครับ ราคาที่เขาเปิดขายนะครับ แบ่งเป็น สาม รอบนะ Seed Round Strategy Round ไอ ดี โอ Round ซึ่งราคาคร่าวๆเนี่ยก็คือราวๆ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งห้า ยู เอส ดอลลาร์ละ ซึ่งถ้าใครที่รอซื้อขายตอน Public Sale ก็คาดว่าราคาจะจะเปิดประมาณ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ยู เอส น่าจะไม่เกินนี้นะครับ ก็ใครที่สนใจต้องรอจับตาดูนะครับว่าเขาจะเปิดเมื่อไหร่เนะซึ่งตอนนี้ยังไม่มานะ ยังไม่มานะครับ ตอนนี้นะ plan ของเขานะครับ อันนี้คือ plan ในการล็อกเหรียญเนาะตั้งแต่รอบแรกนะครับ ก็ Seed Round Strategy Round ไอ ดี โอ Round เขาก็จะมีขั้นตอนในการแบ่งล็อกเหรียญแตกต่างกันนะครับ ซึ่งจะล็อกไปถึงนู่น quarter ที่สี่ปี สองพันยี่สิบสาม นะสำหรับใครที่ได้ไปรอบแรกๆ แต่ ไอ ดี โอ จะทำการแบ่งครับ แล้วทยอยปล่อยนะ ทีละ หนึ่งในสาม หนึ่งในสาม นะครับ จนสุดท้ายก็คือ quarter ที่สี่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ตัวเกมสามารถมีโหมด staking นะครับ โหมด staking คืออะไรครับ คือการที่คุณมีเหรียญเจ้า monster เนี่ยแหละ แล้วไปนำฝากเอาไว้ ยิ่งมีจำนวนเยอะมากเท่าไหร่ ระยะเวลาเยอะมากเท่าไหร่ คุณจะได้ผลตอบแทนมาที่ดีมากขึ้นเท่านั้น อย่างเช่นนะครับ ต่ำสุดนะ คุณมีเหรียญ Monster สามพันห้าร้อย เหรียญครับ คุณสามารถไปฝากระยะเวลา หกสิบ วัน ในแต่ละเดือนครับ อันนี้คือ สอง เดือนนะ คุณจะได้เหรียญได้ gem มา สิบ gem ต่อ หนึ่ง เดือน หมายความว่าระยะเวลา สอง เดือน คุณจะได้มา ยี่สิบ gem ครับ และมีสิทธิ์ลุ้นลอตเตอรี่ ก็คือลุ้นหวยลุ้นฉลากนี่แหละ หนึ่งร้อย gem นะครับ แต่ถ้าคุณมีทุนมากพอระดับสูงสุดนะ สามหมื่นห้าพัน Monster ครับ ล็อกไว้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ในทุกๆเดือนครับ คุณจะได้ตัว monster ตัวใหม่หรือ baby เนี่ยหนึ่งตัวทุกเดือน ทุกเดือนนะครับ และมีสิทธิ์ลุ้น Monster Cave หนึ่งอัน หนึ่งอันนะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ก็แสดงว่า ตัวเกมอื่นๆนะ เวลาคุณ staking ไว้คุณจะได้ผลตอบแทนมาเป็นเหรียญหรือ in game currency นะ แต่เกมนี้เขาจะผลตอบแทนมาเป็นรูปแบบของเหรียญในเกม เป็นรูปแบบของของในเกม รวมไปถึง monster ในเกมด้วยนะครับ และนี่คือข้อมูลทั้งหมดสำหรับเจ้า Monster Clan นะครับ แล้วก็นี่หน้าตาของทาง Developer นะ ซึ่งผมดูมาแล้วมันไม่มี roadmap นะ ไม่มี roadmap นะครับ ว่าตัวเกมเนี่ย วางแผนไว้ยังไงบ้างนะครับ ซึ่งอันนี้ผมขอบอกตามตรงแล้วกันว่าเกมนี้ผมอาจจะไม่ได้เข้าไปดูนะครับ อาจจะไม่ได้เข้าไปดูนะ เพราะอันดับแรกผมไม่ค่อยชอบดีไซน์ของภาพเขาเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าใครเป็นสายเรียกได้ว่าชื่นชอบ monster ชื่นชอบสัตว์ประหลาด เกมนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคุณนะครับที่น่าสนใจนะ แต่อย่าลืมเกมนี้วิธีการทำเงินจากเกมลักษณะ Play to Earn ของเกมคือการที่คุณจะต้องเข้าไปเล่น ไปหาเงินและไปหาของเอามาขายเป็นตัวรูปแบบของ Monster หรือ Nft นะครับ คุณไม่สามารถเอาเงินในเกมมาขายได้นะ เพราะว่าเหรียญเขามีเหรียญเดียวคือเหรียญ Monster ที่มาซื้อขายแลกเปลี่ยนได้นะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ละกัน ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปนี้ด้วยกันนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ